ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับ Ice Ice Party นะคะ วันนี้จะมาทำ Makeup Challenge ค่ะ เป็น Challenge แบบ no brush นะคะ คือเราจะไม่ใช้ brush ในการแต่งหน้าเลย แปรงแต่งหน้านี่โยนทิ้งเลยนะคะ วันนี้เราจะไม่ใช้ค่ะ เราจะมาใช้แค่ทาดา นี่คือนิ้วมหัศจรรย์นะคะ
นิ้วทั้งสิบนิ้วเนี่ยบอกเลยค่ะว่าสามารถแต่งมาเป็นหน้าแบบนี้ได้เลย พูดจริงไม่ได้โกหกนะคะ มีความหฤหรรษ์ในการแต่งมากๆ
คือแบบก็ไม่อยากจะเชื่อจริงนะคะ ว่าเราสามารถใช้นิ้วแต่งหน้าได้จริง ๆ ด้วย ถ้าอยากดูกันแล้วว่าไอใช้นิ้วแต่งหน้ามาเป็นลูกอย่างนี้ได้ยังไง ไปดูกันได้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปเริ่มแต่งหน้ากันนะคะจะลงสกินแคร์ก่อนเลย อันนี้นะคะเพิ่งได้มาใหม่จาก The Face Shop ค่ะ อันนี้คือ Yehwadam Revitalising Serum นะคะ มันคือเซรั่มโสมค่ะ ปกติเนี่ยโสมมันจะต้องแพงใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยราคาโอเคเลยนะคะของ The Face Shop ก็
ใช้ได้ตั้งแต่วัยรุ่นอย่างพวกเรา ยี่สิบ กว่าๆอะไรอย่างงี้ใช้ได้แล้วนะคะ ไอก็จะปาดลงไปบนหน้าแบบนี้เลย
มันเป็นเซรั่มแต่ว่าเป็นเนื้อที่ค่อนข้างเข้มข้นหน่อย เขาบอกว่าใครที่แบบเป็นคนผิวมันอะไรอย่างเงี้ยทาแค่เซรั่มแล้วก็จบไม่ต้องแบบลงอะไรต่อ ไม่ต้องลงครีมต่อแค่เซรั่มก็คือแบบเข้มข้นพอแล้วนะคะ คือกลิ่นหอมมากอะซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้เป็นกลิ่นจากน้ำหอมนะ ไม่ต้องห่วงว่าจะแพ้ แต่หอมมากจริง หอมเสร็จแล้วก็จะลงอันนี้เลยนะคะอันนี้คือ primer ของ NARS นั่นเองค่ะ ชื่อรุ่นว่า Smooth and Protect Primer นะคะ มันเป็นเนื้อ primer ที่แบบ
ปกติไอไม่ทา primer ใช่ป่ะ แต่พอเรารู้สึกว่ามันแบบอุ้ยเนื้อมันละมุนตุ้นมากๆ มันจะเป็นเนื้อมูสมูสแบบนี้ค่ะ แล้วพอทาไปบนหน้าแล้วนะ โอ้โห คือแบบรูขุมขนหายไปเลย คือแบบปลาบปลื้มปิติมากๆ
เห็นป้าผิวที่เมื่อกี้มันดูมีความแบบชุ่มชื้นนิดนึงจากสกินแคร์ของเราอะ่ะ มันก็จะแบบดูแบบเออ รู้เรื่องมีความแบบเออ พร้อมไปต่อนะคะ นี่แค่ลง primer นะคะ ต่อกันที่นี่เลยค่ะ เราจะมาลองใช้นิ้วลง cushion กันดูนะคะ ไอรู้สึกว่าใช้รองพื้นนี่มันจะง่ายเกินไป ก็เลยลองมาใช้ cushion ดีกว่าว่า cushion ของเราเนี่ยถ้าเกิดไม่ใช้พัฟโยนมันทิ้งไป
เราจะได้สภาพยังไงถ้าไม่ใช้พัฟนะคะ ก็เอานิ้วกดกดกดลงไปที่ cushion นี้ บอกเลยว่าไม่เคยทำมาก่อน นี่คือครั้งแรก
เสน่ห์ความง่ายของ cushion ก็หายไปเลย ปกติ cushion มันได้ความง่ายที่มันปุ๊บเสร็จ นี่ก็เริ่มเริ่มไม่เสร็จแล้ว เริ่มยากแล้ว ก็ถือว่าได้อยู่นะ ก็ถือว่าการใช้มือลง cushion ไม่ได้เป็นเรื่องยากอย่างที่เราคิด ถ้าใครทำพับหายก็ไม่ต้องตกใจนะคะ สามารถใช้ได้ ก็ได้ว่ะ เฮ้ยจริงๆได้หมดอะจะทาไงก็ได้ จะแบบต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 บก็ได้ หรือว่าจะแบบถูถูอย่างนี้ ก็ได้ ได้หมด รู้เรื่องค่ะ ทาคอด้วยค่ะ เสร็จค่ะ ไม่ต้องมีพัฟใช้นิ้วก็ลง cushion ได้นะคะคอนซีลเลอร์บ้างไอใช้เป็นของ Too Faced Born This Way นะคะ ใช้นิ้วแตะไม่ขี้โกงนะตึ๊ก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 ง่ายอยู่แล้ว ปกติคอนซีลเลอร์นี้ก็ใช้นิ้วเกลี่ยอยู่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ นี่แหละค่ะที่เขาเรียกว่าตาเล็กเหมือนเม็ดกวยจี <laughs> ทาคิ้วก่อนละกันค่ะ เพราะเผื่อจะต้องใช้คอนซีลเลอร์เก็บรายละเอียด นี่คือ ARCHITA Perfect Brow นะคะ เป็นที่เขียนคิ้วแบบเจลของน้องอาชินะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเกิดใช้แปรงมันจะเขียนได้แบบ perfect เป๊ะเวอร์มากๆ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้แปรง จะมาใช้นิ้วและเล็บของเรานะคะ ไอ้ว่าจะใช้เล็บในการเขียน สิ่งที่ทำอยู่นะคะ คือการเอาเล็บไปจิกตรงนี้ให้มันติดเล็บขึ้นมา ตื่นเต้นมาก มันเริ่มยากตรงนี้แล้วค่ะ
เฮ้ย ง่ายบอกแล้ว ไม่มีอะไรยากเกิน icepadie นะคะ เขียนคิ้วด้วยเล็บก็ทำได้
โชคดีที่เล็บยาว เออ
เฮ้ยไม่แย่ เฮ้ยดี ตรงหัวคิ้วแอบแบบปลิงไปนิดนึงเดี๋ยวเรามาเกลี่ยเนาะอาชีที่ทำได้ฮ่า
คือเกรงมาก เฮ้ย ไม่แย่เลย นี่คือสภาพนิ้วของเรานะคะ หลังจากที่ใช้นิ้วเขียนคิ้ว <laughs> ใช้ cushion อันเดิมเก็บรายละเอียดนิดหน่อยตรงที่มันแบบเลอะๆอ่ะ ก็แตะๆ อย่าลืมเช็ดมือก่อนนะคะ อ่า เก็บรายละเอียดนิดหน่อย ใช้นิ้วก็ต้อง perfect นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่ด่างนะคะ แล้วก็คัดกรอบหน้าด้วย NYX Wonder Stick อันนี้ค่ะ ต้องใช้นิ้วถูๆ แล้วก็ ใช้นิ้ววนๆ อืม หน้าเรียวแล้ว จมูกโด่งแล้ว มาปัดแก้มกันต่อค่ะ ปัดแก้มไม่ใช้เป็นเนื้อครีมนะคะ เพื่อความง่ายต่อการเกลี่ย เริ่มที่อันนี้ก่อนเลย อันนี้คือ SUGAO นะคะ ซื้อมาจากญี่ปุ่น มันเป็นเนื้อมูสมูสแบบมูสมูสอย่างเงี้ย มันตุ้งตุ้งเห็นป่ะ เนื้อมันแบบเป็นมูสมูส แต้มไปที่หน้าแก้มของเรา ตุ๊บตุ๊บ หุยเนื้อมันดีมากเลยอะละมุนละม่อมเกลี่ยง่ายสุดๆ อ่า อันนี้เป็นสีโทนส้มนะคะ ก็จะเพิ่มสีนี้เป็นสีชมพูชมพูเข้าไปของ ทรี ซี อี นะคะ เพิ่มเข้าไปตรงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ ให้มันแบบคิคุ นิ้วของเรานี่มีความสามารถหลากหลายนะคะ จะเกลี่ยก็ได้ ปาดก็ได้ ตบก็ได้ ได้หมดเลย
โอ้ยสีแก้มจูมูจิมิมากเลยอะ
อีกนิดนึงไฮไลท์ก่อนนะคะ เติมไฮไลท์ด้วย Collection Speedy Highlighter ที่จมูกของเรา ที่จะงอยปากของเรา ที่คางของเรา อ่า เป็นไฮไลท์สีแบบไม่โดดเด่นมาก เป็นไฮไลท์สีแบบสำรวม ไม่โจ่งแจ้ง โอเค เซตแป้งค่ะ ทีนี้เนี่ยปกติเราเซตแป้งเราก็ใช้พัฟ ไม่ก็ใช้แปรงใช่ปะ เราต้องใช้มือ ประหนึ่งว่าใช้แป้งเด็ก ไอใช้เป็นของ CUTE PRESS Bye-bye Oil Natural White Powder นะคะ
Oh my god
ตะเตือนใจมากๆนะคะ แป้งตกแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะทำให้เรามีแป้งเยอะมากนะคะไอ้เจ้ามือปาดไปที่ขาของไอ เราก็จะได้แป้งมาเยอะมาก
ประหนึ่งว่าเป็นแป้งเด็กอืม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  โปะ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 เข้าไป
ปาดไปเยอะเท่าไหร่ก็ได้เอาเอาใช้ให้หมดใช้ให้พอ เนี่ยสมัยตอนอยู่มปลายนะ ก็ทาแป้งอย่างนี้แหละ ว่าเวลาจะไปโรงเรียนก็ต้องแบบแป้งพรแป้งเพร์ลอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทานิดนึง อ่ะนวลเนียนละมุนละไมต่อที่ตากันเลยนะคะ ใช้เป็นนี้เลย CANMAKE Jewel Eye นะคะ มาทำให้ตาของเราเนี่ยมันมีความวิงวัง sparkly อย่างนี้นะ อันนี้เนี่ยจะใช้แบบ blend ไปตรงขอบๆเลยนะ รู้สึกว่าสีนี้มันเป็นสีที่แบบเออ ดูเข้ากับผิวสุดแล้วไรก็จะใช้อันนี้ ทรี ซี อี Barbapapa นะคะ มาทำให้ตามันเข้มขึ้นอีก สีนี้ก่อนเลย อย่าใช้คำว่าคัดเบ้าเลยเนาะรู้สึกละอายใจมันแบบมันจะคัดยังไงเนาะเบ้าก็ไม่ค่อยมี
พยายามคัดเบ้าแล้วกัน อ่าได้อยู่ได้อยู่
แล้วก็ใช้สีเข้มที่สุดลงเข้าไปด้วยนะคะ อีกนิ้วหนึ่งที่ยังว่างอยู่เรามาทำตาข้างหน้าดีกว่า เสร็จแล้วเราจะมาเติมตาวิงวิงนิดนึงนะคะ ด้วยอันนี้เลยเป็นแบบ pigment ของ Tree เป็นสีแบบสีวานิลลาค่ะ ต่อไปเราจะมาติดขนตาปลอมก่อนเลย แล้วค่อยกรีดอายไลเนอร์ เพราะว่า จะกรีดยังไงวะ
เราจะต้องเพิ่มความยากโดยการไม่ทาสักแท่งด้วยการต้องเอานิ้วปาดก่อน เพิ่มความวุ่นวาย
ชดาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะเห็นว่ามันยังมีแบบรอยขาวๆตรงนี้นิดนึงตรงระหว่างตาอย่างเงี้ยไอจะพยายามใช้อายไลเนอร์มากรีดดูนะคะ นี่นี่ใช้เป็นอายไลเนอร์แบบเจลของ Tarte อันนี้นะคะ ใช้นิ้วอีกแล้ว ตื่นเต้นอะนี่คือการเล่นล้วนๆเลยนะคะ เห็นวิ่งห่างออกมานิดนึงเพราะกลัวเละนะคะนิดนึง นิดนึง นิดนึงเออแค่นี้ให้พอมีหางตาหน่อย ก็ได้อยู่นะ ก็ไม่เลวร้ายนะคะ ตาของเรา เออ แต่ก็รู้สึกว่าแก้มอ่อนไปเลยเรามาเพิ่มแก้มกันบ้างดีกว่า ใช้เป็นอันนี้ดีกว่าของ CATHY DOLL นะคะ เพิ่งซื้อมาเมื่อวานนี้เอง ใช้สีชมพูแต้มๆหน่อย เออ น่ารักอยู่ เออ เออ ไฮไลท์เพิ่มเข้าไปด้วยแล้วกันนะคะ
โอ้ ปังปัง ปังปังอ่าปังปัง หืมสะท้อนแสงวับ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 อย่างนี้เลย
สุดท้ายแล้วค่ะ ทาปากนะคะอายจะใช้เป็นอันนี้ดีกว่า อันนี้ของ Remy by Sincere นะคะ สีจุมพูน จำพูน จำพูน จำปูน จำปูน หรือจำพูน เป็นลิปแบบ liquid เราจะมาป้ายที่หลังมือของเราก่อน คือรู้จักแต่ดอกจำปีกับจำปาไงแต่จำปูนอะคือจำปูนหรือจำพูนไม่รู้อะ ไม่รู้จริงๆอะ
มีความสีส้ม แต่ชุดเราสีชมพูนะคะ เดี๋ยวนะ จะให้ปากแบบสไตล์เกาหลี คือแบบไม่เป๊ะมากแบบ เบลอเบลอขอบเบลอเบลอ
เสร็จแล้วก็ใช้อันนี้ค่ะ อันนี้คือ Tint Glass นะคะของ The Face Shop นะคะ เป็นสีชมพูรุ่น Snow White เราก็จะมาทาลงไปตรงกลางปากนี่ ฮะชมพูจริงๆแล้วไม่ได้ tint เนื้อแห้งๆ เป็น tint glass คือมันจะมีความเงางาม เห็นปะอู้ Snow White ไหมนะคะ ปากก็ไม่ได้ส้มเกินไปแล้ว สีเหมือนชุดเลยนะ เฮ้ย ภูมิใจในการผสมสีมากเลยอะ สีปากมีความแบบสวยงามแล้วก็เข้ากับชุดด้วย แล้วหน้าดูสิ โอ้โห หน้าฉันเงาไปไหนเนี่ยหน้าเงามาก
สวยมากทุกอย่างมาทุกอย่างดี
จบแล้วนะคะกับ No Brush Makeup Challenge นะคะ จะบอกเลยค่ะว่านิ้วอย่างเดียวก็เปรี้ยวได้ เห็นปะคะ คือนี่หน้าทั้งหมดนี้ ใช้แค่นิ้วอย่างเดียวเลย ไม่ได้ใช้แปรงเลยสักนิดเดียวดูสิ
เฮ้ย เป็นผลงานที่น่าภาคภูมิใจมากของไอซ์นะคะ
ไม่อยากเชื่อว่านิ้วน้อยๆของเรา ก็มีประสิทธิภาพมากขนาดนี้นะคะ เฮ้ย เป็นลุคที่สวยมากเลย เห็นปะเห็นปะเห็นปะก็นั่นแหละค่ะ มาแต่งให้ดูขำๆนะคะ จะบอกว่าเอาไปลองแต่งกันดูก็ไม่รู้จะบอกทำไม คือจริงๆก็อยู่ที่บ้านมีแปรงก็ไม่ต้องใช้นิ้วอย่างเดียวก็ได้นะคะถ้าเกิดสมมติแบบเกิดอาการลืมไปเที่ยวแล้วแบบ <gasps> ลืมเอาแปรงมาอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถใช้นิ้วของเราเนี่ยแต่งทางหน้าได้เลยเช่นเดียวกัน
มือน้อยๆสร้างฝันได้ มือใครก็อาจทำได้
เคยมีใครฟังเพลงนี้ปะคะ เป็นเพลงตอนไอซ์แบบเด็กๆ baby มากเลยอะเคยมีใครฟังปะเหมือนเป็นเพลงกล่อมนอนอะยังไงก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ไอด้วยนะคะ และถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้กด subscribe เนี่ย กดเดี๋ยวนี้เลยนะคะ กด subscribe จะได้ติดตามวิดีโอต่อๆไปกันสำหรับวันนี้เนี่ยไอไปก่อนแล้วแล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย